สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนนะครับการต่อกล้อง Canon 700D นะครับ เอาไว้ใช้สตรีมมิ่งนะครับกับแอปพลิเคชัน Google Meet นะครับแอปพลิเคชัน Zoom นะครับหรือรวมกระทั่งนะครับ OBS Studio นะครับซึ่งวิธีการทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ ให้ไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับที่มีชื่อว่านะครับ OES Webcam นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ไว้ใต้ของวิดีโอ นะครับ ซึ่งนะครับก็จะรองรับหลายรุ่นมากเลย นะครับ ก็ไม่ได้ใช้เฉพาะของ 700D อย่างเดียวนะครับ ก็จะมี 60D ก็ใช้ได้นะครับ 70D ก็ใช้ได้นะครับ ขึ้นอยู่ กับกล้องนะครับของผู้ใช้งานนะครับว่าเป็นกล้องของยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ตรวจสอบได้เลยนะครับ ของเรานะครับก็เข้าข่ายตรงนี้นะครับ EOS 700D นะครับโอเคนะครับ เมื่อ ตรวจสอบรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะได้โปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็ทำการ setup นะครับ ก็ติดตั้งตามปกติเลยนะครับ อันนี้ผมได้ทำการติดตั้งแล้ว นะครับ ก็จะข้ามไปตรงที่ เสร็จเลยนะครับผมโอเค เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ นะครับ ทีนี้นะครับลองเข้านะครับ ทดสอบดูนะครับ โปรแกรมแรกนะครับ ที่เราจะ ทดสอบก็คือ OBS Studio นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการเพิ่มนะครับ Video Capture นะครับ เข้ามานะครับ ผมเพิ่มเข้ามานะครับโอเคนะครับ เราก็เลือกนะครับสัญญาณนะครับที่ต่อเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหน้า นะครับ กล้องโน้ตบุ๊กปกตินะครับ เราจะขึ้นซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับ OES Webcam นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ส่งสัญญาณมาจากกล้อง Canon 700D ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็กดโอเค จากนั้นนะครับ ให้ทำการต่อสายนะครับ USB นะครับ ไปที่กล้องนะครับ Canon 700D ของเรานะครับ แล้วก็เปิดนะครับไปที่หมวดวิดีโอ นะครับ ก็ถ้าเป็น 700D นะครับ ก็เลื่อนนะครับ ตรงสวิตช์ power เลยนะครับ ขึ้นบนสุดเลยนะครับ ก็จะมาเข้าสู่ในหมวดของ วิดีโอ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ กล้องนะครับที่มาจาก Canon 700D นะครับ ส่วน driver ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปรับใหม่นะครับเอาเป็น มาจากกล้อง โน้ตบุ๊กกล้องหน้า เราจะได้เห็นสองมุมมองเลยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ อันนี้มาจากกล้องโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้มาจากกล้อง Canon 700D นะครับ ความละเอียดชัดก็จะแตกต่างกัน นะครับ วิธีการทำง่ายๆแค่นี้ นะครับทีนี้ไปดูแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ สอนนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แล้ว นะครับ ก็จะเป็นที่นิยมเลยก็คือ Google Meet นะครับ Google Meet จะใช้ได้ไหมครับ ลองดูนะครับเริ่มประชุมทันที เดี๋ยวผมตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ ก็มาที่ นะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกกล้องนะครับ ที่เป็นในส่วนของ EOS Webcam นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะมาจาก OBS ที่เราเปิดโปรแกรมค้างไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องโน้ตบุ๊กนะครับ ที่ติดมากับเครื่องของเราเนี่ยครับผม มีกล้องโน้ตบุ๊กเห็นไหมครับ ภาพก็จะแตกๆนิดนึงนะครับ ทีนี้เราไปดูกล้องของ Canon ของเรา โอเค ก็ปรับมาเรียบร้อยนะครับ ภาพก็จะคมชัดนะครับ มากขึ้นนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการทำนะครับก็ง่ายๆนะครับ สามารถนำไปปรับใช้นะครับ กับแอปพลิเคชันอื่นๆได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ